โอเค ตอนนี้มาต่อแถวสี่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะยกแถวสี่แป๊บหนึ่ง แถวสี่ก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว บ๊ายบาย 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 น็อตสี่ตัวคือน็อตแบบนี้ สี่มุม ใช้บล็อกเบอร์อะไร บล็อกเบอร์ สิบสี่ บล็อกเบอร์สิบสี่นะ มันจะพอดีหัวตรงนี้เป๊ะเลย ล็อกง่ายนะ แล้วที่สำคัญ ตัวนี้ทำง่ายกว่าเยอะเลย เพราะว่า ใช้ตัวนี้ช่วย หรือไม่ก็ตัวสั้นก็ได้ ตัวสั้นแบบเนี้ย ไว้ล็อก แต่ว่าตอนที่ยากที่สุดก็คือตอนยกมันหนัก หนักมาก มีสี่ตัวนะ หนึ่งตัว เนี่ย มีทั้งหมดสี่ตัว นะ เราก็จะมาใส่กันข้างหลัง แต่เขาบอกว่า นี้ หนักจริงๆ
สีส้ม เออเลี้ยวซ้ายไปรอพร้อมนะอยู่ข้างนอก
ที่บอกว่าต้องใช้คนช่วยเพราะว่ามันหนัก นะนี่แหละ แต่สิ่งตัวนี้ ต้องระวังรถเป็นรอยด้วยนะ เพราะว่าต้องหาอะไรมาลองด้วยนะ เออ น่าได้แล้ว โอ้ เห็นไหมว่าหนักหนักจริงๆ เนี่ยแล้วแต่ว่าจะใส่ง่ายกว่าเพราะว่ามันจะลงล็อกพอดีเป๊ะเลย แถวสี่เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยเพราะว่า ใส่ง่ายที่สุดครับน็อตสี่ตัวเอง นี่นะ เบอร์นี้ ใส่ล็อกนี้ แล้วก็แค่หมุน แค่นี้ครับจบแล้ว เนี่ยใช้มือหมุนก่อนก็ได้เลยเพราะ ไหวอยู่ อ่าเสร็จแล้วหนึ่งตัว เราไปฝั่งนู้นนะ ก็ เหมือนกัน ตรงรูน็อตเป๊ะเสียบรูนี้แล้วก็หมุนเข้าไป ขยับขยับหน่อยเพราะว่ามันจะติดรถไฟฟ้า อ่ะนะ เราก็ใช้ตัวนี้ช่วย ผิดด้านวะ นี่นะเราก็ใส่น็อตแบบนี้เข้าไป เฮ้ยที่ใช่น็อตของเขาเลย ผมว่าผิดตัวนะเลยเดี๋ยวใส่ขัดเลย นี่เราทิ้งนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยา
อ้าวล้างรถเลยครับเนี่ย
จัดการใหม่ใช่ไหม
เนาะ
เราก็ใส่ข้างในอีกสองตัวนะ ใส่ข้างในอีกสองตัวปิดไว้ก่อนนะ โอเคเราก็ใส่ยึดน็อตเสร็จให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สี่ตัวนะอย่าลืมนะต้องยึดให้แน่นนะครับเราก็สามารถใช้รถเรียบร้อยแล้วนี่ ถึงเก่าแต่ก็ใช้ได้นะคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าภายในเป็นไงเออ นี่นะ เบาะแถวสี่ แถวสาม แถวสองและแถวหนึ่งนะก็ประมาณนี้ถามว่านั่งได้ป่ะผมตอบว่านั่งได้นะ เหลือๆเลยนะเพราะว่า เมื่อกี้เราก็มานั่งทำเบาะแถวสามแถวสี่นี่เดี๋ยวต่อให้เสร็จแล้วผมจะทำให้ดูว่านั่งยังไงกันนะ อันนี้ก็แถวหนึ่งเนาะ คันนี้ทุกที่มีตัว Quick Charge สามเลยนะคันนี้ ทุกตำแหน่งนะที่ผมทำไว้มี Quick Charge สามหมดเลยนะ ซาวก็อย่างดีเนี่ย Quick Charge สามหมดทุกตัวทุกตำแหน่งทุกจุดเลยนะ ตรงนู้นก็มีเห็นไหมมีทุกตำแหน่งเลยครับตรงมุมนู้นนะมีซ้ายมีขวาหมดเลยเนาะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะใครมีสงสัยก็ถามมันได้นะผมก็พยายามหาให้ข้อมูลให้ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ เรารถเราใช้เองรักษาเองทำเองดูแลเองนะมันจะประหยัดตังค์ไปเยอะเลยเนาะ นะถึงเก่าแต่ก็ใช้ได้เนาะฟิตเครื่องมาหมดละหมดวันนี้ก็ เยอะเหมือนกันนะที่เราซ่อมไป เอาของเก่ามันรีโนเวทใช้งานทำให้มันได้วิ่งได้วิ่งได้ดีนะเดี๋ยวผมไปดูดูหมุนหมุนกันนี่ประตูเนาะ นี่ฝั่ง cockpit คนขับก็จะมาเนี่ยมีพัดลมมีติดอะไรของนี้จะเยอะนิดนึงนะนี่ เราคันนี้มีระบบทำงานออฟฟิศบนรถด้วยนะครับคืออะไร มีตัวอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์เลยนะ เฮ้ย พันห้าร้อย ผมจำได้เอา พันห้าร้อย วัตต์ขอโทษครับ พันห้าร้อย วัตต์เนี่ย สามพัน วัตต์นะ มีเครื่องฟอกอากาศบนรถเวลาเดินทางระยะไกลนะมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยผมก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ เนาะแล้วก็ใครใครจะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ใช้กันได้นะ เรามีรถกันให้ใช้กันต่อให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็วิ่งกันได้คันนี้ก็ยังวิ่งได้หลายแสนเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยว ผมจัดวางเสร็จแล้วผมถ่ายรูปให้ดูดีกว่าขอบคุณที่รับชมท่านนะครับสวัสดีครับ